ครับสวัสดีครับนี่เจอกับช่างแมวแล้วครับวันนี้ลุยสวนนะครับ วันนี้ก็จะมาปลูกข่านะครับ ข่าเหลืองหรือข่าหยวกนะครับ ที่สั่งมานะครับ นี่ ตอนนี้มีการอบฟางไว้หนึ่งเดือนนะครับรดน้ำ ข่าแก่นะครับ อันนี้กิโลละยี่สิบห้าบาทนะเอาไม่ใส่ปูนขาวเหรอ ขุดระยะหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรใส่ปูนขาวกัน ใส่ปูนขาวลองหลุมด้วยนะครับ กันเป็นเชื้อรา หลุมระยะหลุมหนึ่งเมตรนะครับ โอเคการขุดหลุมก็ จอบขุดนะครับเป็นก็มีเล็งเชือกนะครับหัวท้าย เป็นเส้นตรงนะครับ ก็ใช้ไม้วัดนะครับ ระยะ นี่นะหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ขุด ให้เป็นแถวตรงนะครับ เนี่ยขาก็ อบฟางไว้นะครับขาแก่นั่นแหละ อบฟางไว้หนึ่งเดือนรดน้ำ ก็ปลูก โรยปูนขาวแล้วก็ปลูก เช็ดเท้าก็ได้นะงอกแล้วก็ปลูกนะครับ เป็นแถวนะครับ ปลูกนะครับช่างแมว ขา ขาเหลืองหรือขาหยวก ก็แล้วแต่ จอบที่ขุดเป็นจอบนี่นะครับ จอบเล็กๆเบาๆ นี่ครับ พันขาส่วนมากจะกิโลละยี่สิบห้าบาท ขุดเป็นแถวตรงนะเล็งเชือกนะครับ ก็ใช้จอบนี่ขุดระยะ เห็นภาพนะครับ ปลูกเต็มโน่นฮะ เดี๋ยวปลูกตะกร้านี้หมดก่อนนะ บางอันถ้า หน่อใหญ่มากก็แยกนะครับ แยกหน่อปลูก ลงปูนขาวก่อน โอเค ก็ปลูกลงไป ใช่ไหมปลูกบ้างละ ถ้าหน่อใหญ่ก็แยกหน่อนะครับ เล็กๆนี้ก็หน่อเดียว พอดีฝนจะตกเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยรดน้ำนะฮะมือก็ได้นะ โอเคนอนโผล่ เฉียบกู ได้ดูไม้นะครับ โอเคนะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับยังไงขอลุย สวนปลูกข่า ข่าเหลืองหรือข่าหยวกก่อนนะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและชมงาน ที่ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดินภูเขาไฟดินแดงนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ